สวัสดีครับผมกลับมาพบกับพี่หนอม TAXBugnoms ครับและคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของประกันสังคมนะครับในส่วนของเงินชดเชยประกันสังคม แล้วก็เรื่องของ ตัวเราไม่ทิ้งกัน .com ว่าใครมีสิทธิ์รับเงินจากตรงส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้ผมพยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมจะหาได้เนี่ยมาพูดให้ฟัง ออกตัวก่อนนิดนึงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำบ่อย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของภาษีฉะนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องที่ผมเชี่ยวชาญมาก แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้มันมีหลายคนที่ไม่เข้าใจ แล้วก็งงว่าตัวเองจะต้องไปรับสิทธิ์ที่ไหนต้องทำอะไรจัดการอะไรยังไงบ้างเนี่ย ผมก็เลยพยายามหาข้อมูลเท่าที่หาได้นะครับ แล้วก็พยายามประมวลผลทำความเข้าใจทั้งหมดมาสรุปให้ฟังกัน ดังนั้นคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนกลุ่มใหญ่ ๆ เลยที่คิดว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาแล้วคิดว่าตัวเองจะไปรับเงินชดเชยที่ไหนดีนะครับ ก็สรุปให้ฟังตามนี้ครับ ก่อนจะสรุปให้ฟังฝากนิดนึงครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วจะได้ติดตามกันนะฮะ ถ้าเป็น YouTube ก็กดกระดิ่งไว้บ้างนะครับ จะได้ติดตามกันเวลามีคลิปใหม่อัปเดตครับผมอ่ะอันดับแรกตอนนี้มันมีเงินชดเชยอยู่ 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งที่มีปัญหาเราพูดถึงเรียกรวมๆว่ามันคือฝั่งที่เป็นปัญหาเรื่องโควิด -19 เนาะไอ้โควิด -19 เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 มุม มุมของประกันสังคมที่เขาชดเชยให้กับมุมของ www เราไม่ทิ้งกัน .com ที่เพิ่งรีวิวไปในคลิปก่อนหน้า ไอ้2ตัวเนี้ยมันมีความต่างกันก็คือว่าคุณต้องเช็คตัวเองก่อนว่าคุณเป็นคนประเภทไหน ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับจำคำนี้ก่อนนะฮะ ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในระบบประกันสังคม ระบบประกันสังคมที่จะได้สิทธิ์จากประกันสังคมเนี่ยคือประกันสังคมตามมาตรา 33 อันนี้ได้สิทธิ์จากประกันสังคมแน่ๆ ประกันสังคมตามมาตรา 33 ที่ได้สิทธิ์เรื่องของว่างงานเรื่องของโควิด -19 เนี่ยต้องมีการนำส่งเงิน ประกันสังคมเนี่ยไม่น้อยกว่า 6 เดือนด้วย ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วคุณสูญเสียรายได้ คุณมีปัญหาจากการทำงาน คุณเจอนู่นเจอนี่จากโควิด -19 คุณวิ่งไปเลย www เราไม่ทิ้งกัน .com แยกเรื่อง อันนี้ประกันสังคมนะ ประกันสังคมคือคนที่อยู่ในระบบ ถ้าคนที่อยู่ในระบบเนี่ยจะไปที่เราไม่ทิ้งกัน .com ตัดกันตรงที่มาตรา 33 ของประกันสังคมเนี่ยนะจะวัดว่าคุณจะอยู่ไหนนะครับ ส่วนสำคัญของเรื่องนี้คือคุณต้องมีรายได้นะครับ คือต้องมีการทำงานมีรายได้ก่อน แล้วมีผลกระทบจากรายได้ หลายคนเนี่ยจะชอบบอกว่าเอ้ยก็ว่างงานอยู่แล้วตั้งแต่แรกจะไปรับเงินเพิ่มได้ไหม อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าตรงที่เขาชดเชยให้เนี่ยเขาชดเชยให้สำหรับคนที่มีรายได้หรือคนที่รับผลกระทบ เขาจะชดเชยตรงส่วนนี้ให้นะครับ ทั้งประกันสังคมและเราไม่ทิ้งกัน .com อ่ะทีนี้เอาประกันสังคมก่อนผมเพิ่งได้เป็นคล้ายๆอินโฟกราฟิกจากทางประกันสังคมมานั่งดู แล้วก็มีคนหลายคนถามเข้ามา ก็มานั่งอ่านเขาบอกว่าประกันสังคมเนี่ยมันจะมีกรณีว่างงานก่อน เอาเป็นว่างงานจากเหตุสุดวิสัยก่อนนะครับ เหตุสุดวิสัยก็คือไอ้เรื่องของโควิด -19 นี่แหละคำว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็น 1 คือกรณีนายจ้างนะครับไม่ให้ทำงานแล้วกักตัว 14 วันเนื่องจากสัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็คือพูดง่ายคือถูกกักตัวไม่ได้รับค่าจ้างนะครับไม่ได้ทำงานเนื่องจากสัมผัสเนี่ยอันนี้มีสิทธิ์ได้รับ เงินกรณีว่างงานเนี่ย 50% ของค่าจ้างไม่เกิน 180 วัน ดังนั้นกรณีนี้มันจะเรียกว่าเหตุสุดวิสัย อีกเหตุสุดวิสัยหนึ่งคือ เป็นกรณีที่หน่วยงานภาครัฐสั่งให้ปิดสถานประกอบการชั่วคราว อันนี้ก็คือทางรัฐบาลเขามีสั่งว่าให้ปิดพวกอะไรบ้างครับ ห้างสรรพสินค้าพวกอะไรพวกนี้ทั้งหมดที่เขาให้ปิดทั้งหมดที่ก่อให้เกิดคนที่มาชุมนุมหรือคนเข้ามาเยอะอะไรเงี้ย อันนี้ที่เขาให้ปิดเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัยอันหนึ่ง ได้รับเงินชดเชยว่างงาน 50% ของค่าจ้างเหมือนกัน แต่ไม่เกิน 60 วัน ผมพูดคำว่า 50% ของค่าจ้างนิดนึงนะครับสำคัญตรงนี้หน่อย หลายคนเข้าใจผิดไปจำ2แบบ ไปจำว่า 50% ของค่าจ้างเลย จริงๆแล้วมันมีฐานสูงสุดก่อน ค่าจ้างสูงสุดเนี่ยคือ 15,000 บาท ดังนั้น 50% ของค่าจ้างคือสูงสุดที่เงินที่เราจะได้นะครับ คือ 7,500 บาท ก็คือ 50% ของค่าจ้าง แต่ทีเนี้ยบางคนก็เข้าใจผิดอีก บอกว่าก็จำไปเลย 7,500 ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วถ้าคุณได้เงินเดือนหรือได้ค่าจ้างเนี่ย 12,000 50% ของค่าจ้างของคุณก็จะมีแค่ 6,000 เท่านั้นนะ ถูกไหม ซึ่งไอ้อินโฟกราฟิกของประกันสังคมอันเนี้ยออกมาบอกว่ากรณีนายจ้างหยุดชั่วคราวเนื่องจากผลกระทบภาวะเศรษฐกิจโควิด -19 เนี่ยนะครับโควิด -19 เนี่ย และนายจ้างไม่ให้ลูกจ้างทำงานไม่ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยตามกฎกระทรวงข้อนี้ ก็คือเบิกจากเหตุผลอันนี้ไม่ได้ คือถ้านายจ้างบอกว่าให้หยุดไปเพราะได้รับผลกระทบ ต้องปิดร้านต้องหยุดผลกระทบซึ่งไม่ได้เกิดจากการที่รัฐสั่งปิด ไม่ได้เกิดจากการที่ลูกจ้างไปใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ อันเนี้ย ขอเบิกจากกรณีนี้ไม่ได้ ดังนั้นก็แปลว่า เราเบิกไม่ได้ละนายจ้างเนี่ยมีหน้าที่ก่อนเอาตัวนายจ้างก่อนนะ บริษัทหรือนายจ้างเราเนี่ยเขามีหน้าที่ต้องจ่ายเงิน บริษัทเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินเดือนให้เราครับไม่ต่ำกว่า 75% ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญอีกนะคือบางที่จ่ายต่ำกว่า 75% ซึ่งถามว่าผิดไหมมันผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับมาตรา 75 อันนี้คือสิ่งที่ผิด แต่ว่าโดยรวมแล้วผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังคุยกันอยู่นะคือหมายว่าถ้าเกิดมันมองในแง่นี้คือเราต้องพูดว่าโควิด -19 มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นถูกไหมพอมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยมันแปลว่า นายจ้าง ต้อง พยายามจ่ายเงินให้ได้มันซึ่ง 75% มันเยอะมากสำหรับถ้ามุมมองมุมนายจ้างนะในขณะเดียวกันลูกจ้างเนี่ยก็อาจต้องคุยกับนายจ้างว่าสรุปเราให้เท่าไหร่ ถ้าคุยกันแล้วเคลียร์เนี่ยก็อาจจะอารมณ์อร่วยยอมกันได้เพราะมันเป็นเรื่องฉุกเฉินเฉพาะคราวอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่มันควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นสิ่งตรงนี้ให้เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันนิดนึงว่าสรุปแล้วจะเอายังไงดีมันไม่ได้มีใครผิดนะแต่ว่ามันควรตกลงกันอ่ะคือถ้าเกิดจะเอาตามกฎหมายเป๊ะๆมันคือ 75% ไงนึกออกไหมถ้านายจ้างไม่จ่ายก็ไปฟ้องนายจ้างเอาตามเนี่ยครับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานแต่ไปฟ้องก็คิดว่าจะได้เงินถ้านายจ้างมีปัญหาเรื่องโควิด -19 เห็นไหม สรุปว่ามันต้องคุยกันนะสรุปมันคือการอารุมอร่วยประนีประนอมอันนี้คือเคสที่หลายคนเจออยู่ตอนนี้คือบางคนเจอแบบ Leave without pay ด้วยนะก็คือให้เซ็นแล้วอยู่บ้านเฉยๆอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยก็คือไปขออะไรไม่ได้ถือว่าคุณตกลงกับนายจ้างแล้วหยุดเอง นะครับจะไปฟ้องต้องไปฟ้องตามพรบคุ้มครองแรงงานซึ่งมันก็จะเป็นปัญหากันอีกประเด็นหนึ่งอ่ะมาทีนี้อันนี้นายจ้างปิดจริงๆเลยเลิกจริงเลยแล้วว่างงานเลยฮะพอนายจ้างว่างบอกว่าว่างงานเลยปิดจริงๆเลยเนี่ยกรณีถูกเลิกจ้าง ก็คือ ขาดกันเนี่ยเขาจะมีเงินชดเชยนะกรณีว่างงานเนี่ยอยู่ที่ 70% ของค่าจ้างไม่เกิน200วัน อันนี้คือถูกเลิกจ้างนะครับประกันสังคมมาให้ 70% ของค่าจ้างไม่เกิน200วัน ค่าจ้างเนี่ยฐานอย่าลืมเหมือนเดิมก็คือ 15,000 บาท 70% นี่ก็จะอยู่ที่หมื่นนิดๆนะครับ กรณีลาออกได้รับเงินกรณีว่างงาน 45% ของค่าจ้างแต่ไม่เกิน90วันอันนี้คือลาออก มีเลิกจ้างก็คือนายจ้างบอกนี่คือการเลิกจ้างนะโอเคประกันสังคมช่วยส่วนนี้ถ้าลาออกเองได้แค่ 45% เท่านั้นแล้วก็ได้ไม่เกิน90วันตรงเนี้ยคือสิ่งที่ประกันสังคมให้ครับ ถ้าใครอยากได้หรือใครจำเป็นต้องได้ ไปขอได้ที่ไหนไปขอที่ประกันสังคมแต่แนะนำว่าให้ไปที่เว็บไซต์ www.sso.go.th พอไปเข้าที่เว็บนี้ปั๊บเนี่ยก็คือไปกรอกข้อมูลไปอะไรพวกนี้แล้วติดต่อสอบถามที่ประกันสังคม call center ก็ได้น่าจะได้ข้อมูลแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับนี่คือกลุ่ม คนที่มีประกันสังคมตามมาตรา33คุณจะไปตามขั้นตอนแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คุณจะไปที่อีกที่หนึ่งคือ www เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งวันนี้เท่าที่ผมเช็คข้อมูลนะ คนน่าจะลงไปเกินหลักประมาณ10กว่าล้านคนแล้วไม่รู้จะถึง20ล้านหรือเปล่าหลักสำคัญของเราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยก็คือต้องไม่ใช่แรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมคือมาตรา33ส่งยังไม่ครบ6เดือนมาตรา39 40อันเนี้ยคือ มาขอได้ถ้าอยู่ในประกันสังคมมาตรา39 40ก็ไปที่เราไม่ทิ้งกัน .com หรือไม่มีเลยนะครับไม่มี33ไม่มี39 40ไม่เคยอยู่ในประกันสังคมเลยแต่ทำธุรกิจทำอะไรพวกเนี้ยก็ไปอยู่ที่เราไม่ทิ้งกัน .com หลายคนกลัวอีกบอกถ้าไปขอไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยจะถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลังหรือเปล่าล่าสุดสรรพากรก็ออกมาบอกว่าไม่โดนสรรพากรบอกว่าไม่โดนตรวจหรอกไม่ตรวจสอบย้อนหลังไม่ได้เอาข้อมูลไปคำนวณภาษีอะไรถ้าไปดูที่ในเว็บนะครับลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน .com มันจะมีพวกแบบนโยบายความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าขอข้อมูลขอให้เปิดเผยตรงนั้นตรงนี้ มันซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาต้องขออยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องไปตรวจสอบข้อมูลเรานะครับรวมถึงมันจะมีขอข้อมูลไปในเรื่องของการโอนเงินในระบบพร้อมเพย์อะไรต่างๆด้วยลองไปอ่านดู ข้อควรระวังของเรื่องนี้ของไอ้เราไม่ทิ้งกัน .com ก็คือว่า ผมไม่รู้ว่าเงื่อนไขที่จะได้สิทธิ์เนี่ยมันคือใครยังไงครับคือคนที่ได้สิทธิ์เนี่ยคือลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยจะรับ SMS แจ้งมาบอกว่าได้สิทธิ์อันนี้คือคนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วจะได้สิทธิ์นี้ คนที่ลงทะเบียนแล้วได้จะได้ SMS มาอันนี้คือสำคัญนะครับคนที่ได้ก็จะได้ SMS มาแจ้งแล้วก็เงินก็จะเข้าภายใน7วันทำการส่วนคนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับดังนั้นเมื่อกี้ที่บอกว่าลงไปหลัก10กว่าล้านคนเกือบ20ล้านคนอาจจะได้และไม่ได้ก็ได้ ประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่ ผมว่าเราต้องคิดกันแล้วว่าเราจำเป็นต้องขอหรือเปล่านะครับกลับมาที่ประเด็นสรุปไอ้เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยมีคลิปหนึ่งที่ผมพูดไว้แล้วแหละก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้นแล้วกัน สรรพากรก็ออกมายืนยันแล้วอย่างที่บอกว่าไม่ตรวจสอบภาษีดังนั้นตอนนี้ประเด็นสำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่ในประกันสังคมไม่ว่าคุณจะอยู่ใน แรงงานอิสระที่เป็นลูกจ้างที่มีสิทธิ์ขอเราไม่ทิ้งกัน .com ได้คำถามที่คุณต้องถามตัวเองนะตอนนี้นะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับการตรวจสอบย้อนหลัง ภาษีไม่ใช่เกี่ยวกับอะไรอันนี้คือคำถามที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยอยากให้บทสรุปตรงนี้ว่าคุณจำเป็นต้องรับเงินก้อนนี้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่จำเป็นต้องรับเงินก้อนนี้ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องขอนะ เพราะว่า พูดกันตรงๆก็มีหลายคนที่เดือดร้อนกว่าเราแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเดือดร้อนและคุณมีปัญหาคุณจำเป็นต้องขอคุณก็ไปลองขอณจุดนี้คุณเลือกได้ว่าคุณจะทำแบบไหนครับมันแล้วแต่ว่าคุณมองว่าตัวคุณเองจะเลือกทางไหน แต่คุณต้องไปให้ถูกที่ เพราะถ้าคุณไม่อยู่ในระบบประกันสังคมคุณไปประกันสังคมก็ไม่มีความหมายนั้นคุณไปให้ถูกที่ก่อนและสิ่งสำคัญคือคุณคุยกับนายจ้างของคุณให้รู้เรื่องก่อนว่าเราจะยังไง ฝั่งนายจ้างเองนะครับถ้าได้ฟังคลิปนี้ก็บอกตรงว่าขอเป็นกำลังใจให้ผมเชื่อว่าหลายคนมีปัญหาคือไม่ได้อยากให้ลูกน้องออกหรอกแต่ว่าก็ไม่มีรายได้ สิ่งที่เป็นบทเรียนตอนนี้ก็คือว่า แน่นอนฮะเราก็ต้องฝ่าฟันและจัดการเรื่องนี้ให้ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ถ้ายังไม่ลำบากใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ลำบากหรือยังช่วยเหลือคนอื่นได้ตรงนี้ผมว่าเป็นจุดที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นได้เช่นเดียวกันพยายามให้อะไรก็ได้ครับ ที่เราคิดว่า เราช่วยเหลือคนอื่นได้อาจจะไม่ใช่เงินก็ได้ครับอาจจะเป็นแรงอาจจะเป็นความรู้อาจจะเป็นเรื่องอื่นแต่ว่าถ้าคุณช่วยเหลือคนอื่นได้ในตอนนี้ผมว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆครับเพราะว่านอกจากเงินแล้วสิ่งที่หลายคนต้องการนะวันนี้คือกำลังใจ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเล่าให้ฟังสรุปให้ฟังสั้นๆเพื่อที่จะได้เอาไปหยิบใช้ในกรณีที่มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับหวังว่าความรู้ในตรงนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ได้แง่คิดอะไรบางอย่างที่เอาไปปรับใช้กับชีวิตณตอนนี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel TAXBugnoms นี้ไว้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ